อ๋อเลขปูคุณหารก็คือเลข เลขตัวนี้เนาะนี่บ่หำตัวใด
ตรงนี้
โอ้เจ็ดเจ็ดหกสองนี่บ่เลขปูคุณหารอ๋อเลขปูพานได้หำปูพานน่ะ
นี่เหล็กผู้พัน
ใส่อ๋อตัวนี้เลขปูพาน
อันนี้เหล็กอืมผู้ขามกับผู้คุณ
ปูหยังเกาะ
ผู้ขามกับผู้คุณ
น้องติวเตอร์ในช่วงโค้งสุดท้ายกัน
เจ็ดศูนย์สี่มักจะปิงปอง
ปูโอเลขปูคุณหารงวดนี้เป็นตาออกบ่เป็นตาออกอยู่บ่
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ
โอ้เลขปูคุณหารก็คือเลข เลขตัวนี้เนาะนี่บ่หำตัวใด
ตรงนี้
โอ้เจ็ดเจ็ดหกสองนี่บ่เลขปูคุณหารอ๋อเลขปูพานได้หำปูพานน่ะ
นี่เหล็กผู้พัน
ใส่อ๋อตัวนี้เลขปูพาน
อันนี้เหล็กอืมผู้ขามกับผู้คุณ
ปูหยังเกาะ
ผู้ขามกับผู้คุณ
ปูขาวกับปูคูนหกศูนย์
ผู้ ผู้ขามกับผู้คุณ
ปู ปูขามกับปูคูนอ๋อ คือเลขตัวนี้เนาะหำเนาะ อืม
หกศูนย์แล้วก็
อ่ะแคปหน้าจอไว้ รอสื่อรอสื่อนี่นะครับ คุณผู้ชมคนสุรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมมาตามน้องติวเตอร์นะครับ คนที่บอกว่าปู่ขาว ปู่พาน แล้วก็ปู ปู่ขุนหาร ปู่ดำนะครับ แล้วก็ปู่ขามนะครับ มาพานลางน้องติวเตอร์บอกว่าสิให้เลขเด็ดๆงวดนี้ เดี๋ยวเราไปตามน้องติวเตอร์ในช่วงโค้งสุดท้ายกันนะครับ ไปไปหาน้องติวเตอร์กันไปกันเลยข้อสิออกบ่น้องติวเตอร์
สวัสดีครับติวเตอร์สวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ยหวานหวานปัด
เออ
อืม
อาหำ
เป็นเป็นยังไงติวเตอร์ หลังจากที่ไฮเลขขึ้นไปนั่นแล้วน้องติวเตอร์มีฝันอีกไหมบ่บ่ฝันเลย
เด็กเบิดโตแล้ว
หมดโตแล้ว
เลขเบิดตัวแล้ว
ว้ายบ่ฝันอีกเลยเลยบ่เอ้า
โอ้งวดที่แล้ว มีบักกล้าเขียนบอก
ปูปูพานปูหยังเนี่ยก็มาบอกมือตอนนั้นนะจำบ่ได้แล้ว
จำได้บ่หำ
อืม
ปูปูตอนนั้นปูพานมามาหาเนี่ยบ่เวลาหลังจากเลขออกไปแล้ว
บางบางเตียกับมา บางเตียกับบ่มา
บ่
โอ
ลังเทื่อเพิ่นก็มา
้
เมื่อคืนเพิ่นมาบ่หำ
มาบ่มา
เมื่อคืนบ่มา
บ่มา
มาคืนใดน้อมาคืนใดหำ
คืนมาจะคืนเลย
หลายคืนแล้ว
บ่มาจะขึ้นเลย
บ่บ่มาจักคืนเลยตั้งแต่เพิ่นให้เลขไปแล้วเพิ่นบ่มาเลย
อื
อืมสงสัยเลขตัวนั้นสิออกมั้งเนาะ
ม ออกบ่
ออก
เอ๊ะจำได้บ่ติวเตอร์จำได้บ่เลขหยังแหน่
จำได้บ่
จำได้บ่ล่ะหำหึจำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้ไอ้คนถามมันจำบ่ได้คือกัน เออ มันมันมีเลขหยังแหน่คือคนสุรินทร์ฮะ
บ่รู้ครับ
จำบ่ได้เนาะโอ้ต้องต้องไปเปิดคลิปเบิ่งแล้วนี่
มีเลขหยังบอกเพิ่นมื้อ
มีเลขหยังแหน่หึจำได้บ่ครับ
อ้าวติวเตอร์จำได้บ่มีมีหยังแหน่ลูกมีมีตัวไหนเนาะที่บอกมื้อนั้นฮะอันใหญ่ก็จำบ่ได้คือกัน
จำได้
เลขผู้คุณหัน
แหม เออผู้ค้นหา
มีปู่ขุนหาญ
เลขแม่บอกเพิ่นนั่นตัวใด
มือมือบักหลาออกคลิปนะ
เจ็ด
เจ็ดหยังก็
เจ็ดเลขผู้คุณหันตัวที่สองเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ที่
เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่เลขปู่ขุนหาญตัวที่สอง
ผมก็ไปหมู่บ้าน
อืม
เขาไปหมู่บ้านเขาไปจุดจับปิงปองได้
โอ้
ไปหมู่บ้านเขาไปจุดจับปิงปองได้
โอ้
อ๋ออ๋อหมู่บ้านหมู่บ้านไปหาปู่ขุนหาญบ่
เขาเลยจำได้ หมู่บ้านหมู่ก่อนหมู่ก่อนหมู่บ้านเหรอ
อืม
วันเสาร์ไปวันเสาร์
อืม
ไปวันเสาร์ไปเฮ็ดหยังเนี่ยเอาคือได้เลขมาเอา
บ่ได้ไปเห็นหยัง
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเอาคือได้เลข
ไปไหว้ปู่เห็นปะ
หึไปเอาจังไดเลขเจ็ด
จับปิงปอง
อ๋อเลขหยังก็บอกไม่ดู
เลขจับปิงปอง
เออนั่นแหละเลขหยังมันมีตัวไหนเนี่ย
เจ็ดศูนย์แล้วก็ที่
เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่อ๋อ
จำได้เพิ่นนะ
เออ
แล้วก็เลขทูบ
เออ เออ
ห้าห้าที่
ห้าห้าสี่อ๋อโต
คนบอกเป็น
จำได้ตัวนี้ผู้คุณหารบ่ได้บ่มาว่าหยังเนี่ยเลยบ่
บ่
บ่อ๋อไปกับไผมื้อน่ะ
ไปกับนี่หน่อยแล้วก็ไงแล้วก็อีคอน
อืม อืม ปู่ไปไปอยู่ศาลปู่ขุนหาญเนาะโอ้เป็นจั่งใดไปฮอดนั่นแล้วรู้สึกจั่งใดบ่
ก็รู้จึ
บ่รู้สึกเลย ปู่เพิ่นยิ้มให้บ่ยิ้มให้อยู่
มันปากแดง
โอ้เพิ่นปากแดงเพิ่นกินหยังคือปากแดง
เป็นท่าลิปสติก
โบ้ยปู่คือจังทาลิปสติกเนาะห่านี่เนาะ
อืม ปู่
เอ่อนะครับเพิ่นบ่เว้านำเลยบ่
บอมันเป็นหุ่น
เพิ่นเป็นหุ่นโอ้นึก
ปู่พานมาบ่ครับปู่พาน ปู่พานปู่พานบ่
บ่มา
บ่มา
มาหาเลย เลขตัวที่ปล่อยไปเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
สิออกตัวไหน
เลขที่บอกก่อนหน้านี้ มันมี เอ่อ
นี่หำนี่
อา
นี่ เลขที่บอกก่อนหน้านี้มีอิหยังแหน่หึมีอิหยังแหน่
เก้าแปดหนึ่งหกศูนย์
981 แล้วก็
60
เจ็ดหกสอง
อืม
762 งวดที่บอกตั้งแต่ตตั้งแต่ต่องวดเนาะ
อืม
เจ็ดศูนย์สี่ห้าห้าห้า
เจ็ดจุน ห้าห้า
จะจับปิงปอง
ห้า หาที่
หาสี่คือคือคือเลขงวดวันเสาร์บันหนึ่งตัวไปจับหำนี่เลขปูหยังเกาะ
อ่าหาที่
ปูหยังเลขอันนี้
จำไม่ได้
จำบ่ได้เลย
จำบ่ได้
ตอนนั้นมันสิมีปูพาน ปูขุนหาร แล้วก็ปูหยังอีกเนาะนี่เนาะ
ปูขามกับปูคูน
ผู้ขามกับผู้หยังก็
แล้วก็ปูดำ
ฮะ
ผู้ผานหรือผู้ขาม ปูขามกับปูคุณ
ปู
อืม
แล้วก็ปูหยังอีกครับ
อืม
แล้วก็ปูดำแล้วแล้วก็ปูพัน
ปูดำ แล้วก็ปูพาน
อา
อืมตัวใดเลขปูพานเนี่ย
บ่หู
บ่ฮู้จำบ่ได้แล้วจำบ่ได้แล้ว
บ่รู้จำบ่ได้แล้ว เออ
อืม
อืม แต่ว่ามื้อนั้นน่ะจำได้เดะเพิ่นเพิ่นวงกลมให้
อืม ครับ
762
เจ็ดหกสองคือเลขวงกลม
แม่น แม่น
อ
อืม
ื ม
ไอ้งวดที่เอ่อที่ไปเอ่อศาลปู่ขุนหาญนี่ ไปไปหยิบปิงปองแม่นบ่เอ่อมีเลขหยังก็เว้าใหม่ดู
ตอนไปวันเสาร์อ่ะ
เออแม่น
เออวันเสาร์วันเสาร์
ก็เออตรง
เว้าเลยเว้าออกเสียงเลย
เจ็ด เจ็ดศูนย์ห้าเอ้ยว่าแมันเจ็ดศูนย์สี่
อืม
แล้วก็
ห้าห้าสี่
อืม
อืม
มักตัวใด
เอานี่แหละ
มักตัวใด
มักจับปิงปอง
มักจับปิงปอง
มักจับถึงมักเลขตัวที่จับปิงปองเออเลขจับปิงปองก็คือ704
อืม
มันสิออกบ่ออกอีหลีได้อย่าตัวใดอืม
เลขจับปิงปองว่ามันสิออก
เออครับ
อืม เลขตัวที่ให้มาตั้งแต่ก่อนนั่นเป็นจั่งใดหำคือบ่ มันสิเป็นตาออกบ่ที่ว่าเก้าแปดหนึ่งน่ะนะตัวมันสิเป็นตาออกบ่เลขปู่ขุนหาญนี่
บ่ฮู้
บ่รู้เลขตัวนี้บ่ทันรู้
อ๋อ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่องเบิ่งก่อนคือ
อืม
คือเลขที่จับแต่ก่อนก็คือมีเก้าแปดหนึ่งแล้วก็หกศูนย์เจ็ดหกสองตัวนี้คือตัวก่อนเนาะ
อืม
มาจับงวดวันเสาร์นี่ก็คือตัวนี้
ง่าย จำไม่ได้ที่หลีว่ะ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ